สวัสดีค่ะทุกคน พบกับครูรัttanaporn สอนภาษานอร์เวย์อีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้มีคำศัพท์ แล้วก็มีเกี่ยวกับ เรื่องของไวยากรณ์มาฝากนะคะ เกี่ยวกับคำประสม คำประสมคือเอาคำตั้งแต่สองคำมารวมกันแล้วกลายเป็นคำใหม่นะคะ มีอีกความหมายอีกแบบหนึ่ง ซึ่งภาษานอสเขาเรียกว่า Sammensatte ord อันนี้นะคะ Sammensatte ord คือ sammen ก็คือเอามารวมกัน satte ก็เอามาผูกเอามาเชื่อมกัน ord ก็คือการ คือคำนะคะ มันอ่านว่า sammensatte ord คือ ภาษาไทยเรียกว่าคำประสม คำผสมนี่ก็หลายๆภาษาก็น่าจะมีเหมือนกัน ภาษาไทยก็มีนะคะ แล้วก็ภาษานอชก็มีเหมือนกัน เขาอธิบายการประสมคำไว้ดังนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่า Å sette sammen flere ord og lage nye ord. Å sette sammen เอามารวมกัน flere ord คำหลายๆคำหลายๆคำ og lage nye ord แล้วก็สร้างคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ อันนี้คือการ ประสมคำ วันนี้ออกจะมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ครึ้มแล้วก็เป็นบรรยากาศฮัสอย่างแท้จริงเลย น่าง่วงนอนมาก ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ลูกฟุตบอลนะคะ ลูกฟุตบอล ภาษานอสเขาใช้คำว่า fotball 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 มาจากคำสองคำคือ fot คือเท้า ball คือ อะไรก็ได้ที่เป็นลูกกลมๆนะคะ เป็นลูกกลมๆนะ เอามารวมกันก็คือ ฟุตบอลนะคะ ก็คือลูกฟุตบอล คำต่อไป คือคำว่า ปีใหม่ ปีใหม่ ใกล้จะถึงแล้วเนาะ ปีใหม่ ภาษานอสเขาใช้คำว่า nytt år nytt år มาจากคำสองคำก็คือมาจากคำว่า nytt แปลว่าใหม่ nytt แปลว่าใหม่ år แปลว่าปีนะคะ ก็รวมกันก็เป็นปีใหม่ คำต่อไปคือคำว่า กระเป๋า กับกระเป๋าก็คือกระเป๋าที่เราสะพายหลัง อย่างเช่นเป้สะพายหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็นกระเป๋าที่เราใส่ข้างหลังนะคะ เป็นเป้เนาะ ก็ มา เขาใช้คำว่า ryggsekk Ryggsekk มาจากคำสองคำคือคำว่า rygg rygg แปลว่าหลัง sekk sekk แปลว่ากระเป๋า แปลว่าถุงนะคะ ดูการอ่านคำสองคำนี้นะคะ อันนี้ตัว r e g g ก็คือตัวหลังตัวสระแล้วก็เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ตัวสะกดคือ g g 2 ตัว อันนี้ก็เหมือนกันหลังตัว a เป็น k k 2 ตัว ให้ออกเสียงสั้นนะคะ ให้ออกเสียงสั้นนะ ออกว่า rygg rygg แปลว่าหลัง sekk sekk แปลว่าถุง รวมกันเป็น ryggsekk ryggsekk แปลว่ากระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋า ก็ถ้าหลายๆคนที่อยู่ที่นี่นานๆ ก็จะเห็นว่าคน norsk ใช้ ryggsekk ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะ gå på tur เดินทางไปไหนก็ช่างคน norsk เนี่ยจะติดกระเป๋ามากๆ เพราะว่าเขาบอกว่ามันสะดวกสบาย ใช้ มัดห่อข้าวพวก matpakke ใส่น้ำใส่ขวดน้ำใส่อุปกรณ์ที่เราต้องการไป อาจจะใส่เสื้อผ้าที่ ekstra klær ก็คือเสื้อผ้าที่เราเอาไปเผื่อเปลี่ยนเผื่อ อย่างเช่นเปียกถุงเท้า ผ้าพันคอ lue คือหมวกอย่างเงี้ย เวลาเราออกไปซึ่งบรรยากาศมันก็เปลี่ยนแปลงไป เยอะเนาะ อากาศมันจะ ขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ไป ให้พร้อม เพราะฉะนั้น ryggsekk กระเป๋าหรือเป้สะพายหลังค่อนข้างสำคัญ คน norsk ไปไหนก็จะติดตัวไปด้วยนะคะ นอกจากไปงานปาร์ตี้ที่ไม่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นจะ gå på tur ไม่ว่าจะไปป่าไปภูเขาเดินทางไปไหนก็จะใส่กระเป๋านะคะ ก็จะ มาอยู่ที่นี่นานๆเขา วัฒนธรรมของคนที่นี่ก็จะทำให้เราเปลี่ยน ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ถ้าเป็นเมืองไทย เราก็จะติดแล้วก็จะผูกพันว่าคนที่สะพายกระเป๋าน่าจะเป็นวัยรุ่น หรือน่าจะเป็นคนวัยทำงานอะไรประมาณนี้ แต่ที่นี่ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เขาก็จะติดกระเป๋าสะพายนะคะ ติดกระเป๋า ryggsekk เพราะว่าใส่ได้ทุกอย่างเนาะ โอเค ทีนี้การที่ เป็นคำประสม บางทีเขาจะเอามาผสมกันเฉยๆนี่ก็ไม่ได้ บางคำนะคะเขาก็จะเติมตัว a แล้วก็เติมตัว s ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นไวยากรณ์ของที่นี่นะคะ ครูไม่สามารถที่จะอธิบายเรื่องรายละเอียดได้ แต่ขอให้รู้ว่า บางทีเติม a บางทีเติม s ซึ่งยกตัวอย่างเช่นคำที่เติม a นะคะ ขีดเส้นใต้ด้วยสีแดงเนาะ คำนี้คือเทียนคริสต์มาสนะคะ เทียนที่เขาจุดคือเขาใช้ในช่วงคริสต์มาส เขาเรียกว่า julelys julelys มันมาจากคำสองคำที่ผสมกันนะคะ ก็คือคำว่า jul jul คือคริสต์มาส lys lys คือเทียน คืออะไรที่เป็นแสงสว่างเขาเรียกว่า lys นะคะ พอถ้าจะเอามาผสมกันเป็นคำว่า julys มันก็ไกลอยู่ เขาก็เลยเติม a ลงไป เติมตัว a ลงไปก็เลยกลายเป็น julelys julelys นะคะ คำต่อไปคือที่ยกตัวอย่างมาให้ก็คือคำที่เติม เชื่อมสองคำนี้ด้วยตัว s นะคะ คือคำว่า วันสิ้นปีนะคะ วันสิ้นปีเนาะ Nyttårsaften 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 พูดเร็วๆแบบนี้นะ คำนี้มันมาจากคำสองคำก็คือคำว่า nyttår nyttår คือคำว่าปีใหม่ aften aften ก็คือตอนเย็นช่วงเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเอามารวมกันเขาก็เลยใส่ตัว s มาตรงกลางก็เลยกลายเป็นวันสิ้นปีก็คือเย็นวันที่ 31 นะคะ คืนวันที่ 31 เขาเรียกว่า nyttårsaften nyttårsaften นี่คือวันสิ้นปีนะคะ หรือว่าเป็นวันปีใหม่ โอเคค่ะ แล้วมันก็จะมีอีกหลายๆคำนะคะ หลายๆคำ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะไปศึกษาเพิ่มเติม ไม่อยากรอคลิปครูแล้วครูก็เดี๋ยวครูจะทำคลิปเกี่ยวกับ Sammensatte ord นะคะ เอามาฝากในคลิปต่อๆไปนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครเริ่มอ่านภาษาโนสได้แล้ว รู้ว่าจะหายังไง เขียนคำนี้ลงไปเลยนะคะ Sammensatte ord ลงไปในเน็ต แล้วก็คลิกแค่นั้นแหละค่ะ มันก็จะขึ้นมา เราก็จะสามารถที่จะเข้าไปอ่านได้ แล้วก็ไปดูว่ามีคำไหนมั่งนะคะ จริงๆแล้วเราอาจจะเรียนไปหลายคำแล้วก็ได้ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามีคำอื่นๆอีกไหม ถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็เขียนคำนี้แล้วก็ไปหาลองดูที่อินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้คือ สาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคำประสมหรือ Sammensatte ord ที่ครูนำมาฝากทุกคนในวันนี้ในคลิปนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อยากเรียนภาษานอร์เวย์ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆจากครูนะคะ ช่วงเมื่อกี้อาจจะบางช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นอาจจะเป็นเพราะว่ามีเหตุการณ์ ขัดข้องทางเทคนิคการลงคลิปการอะไรพวกนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหาก สมมติว่าวันไหนครูไม่ได้ลงก็กลับไปดูคลิปเก่าๆเป็นการทบทวนไปด้วยก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์กำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนภาษานอร์เวย์เรียนไปด้วยกันนะคะ ส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจกันไปทุกวันทุกคลิป แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ